สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุณแม่ขี้เผือกนะคะ เย้ รอบนี้นะคะเป็น episode ที่2แล้วค่ะที่ทำออกมาให้กับทุกๆคนฟังนะคะ ถ้าสมมุติมีเรื่องอะไรให้เราเผือกได้ แม่จะเผือกให้ค่ะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ดังมหากาพย์เลยค่ะสำหรับประเทศไทยในตอนนี้นะคะ ระหว่างเรื่องของเจ้าหนี้และลูกหนี้ของคุณปูมัณฑนาและคุณลูกหมีค่ะ ที่ใครก็ต่างพูดถึงในตอนนี้นะคะ ถือว่าเป็นกรณีศึกษาได้ดีทีเดียวสำหรับเจ้าหนี้และลูกหนี้นะคะ และก็กฎหมายเมืองไทยตอนนี้ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนะคะ ก็มีอยู่ว่าคุณลูกหมีค่ะ ได้ออกมาเป็นประเด็นในสังคมว่าถูกดาราปอนะคะ เป็นอดีตนักแสดงและนางงามค่ะ ซึ่งมีสามีเป็นนักการเมืองดัง ได้ยืมเงินไปชวนลงทุนและให้ดอกเบี้ยนะคะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เงินรับกลับมาค่ะ ตามที่สัญญากันไว้ อีกทั้งนะคะ คุณลูกหมียังได้บอกอีกด้วยว่า ยังมีคนอีกหลายคนที่โดนเคสเดียวกันคล้ายคุณลูกหมีเลยค่ะ ยังไงเรามาย้อนฟังว่าเหตุการณ์ทั้งหมดในบทสรุปของเรื่องนี้เป็นยังไงกันดีกว่าค่ะ ขอเริ่มต้นด้วยลูกหนี้อย่างคุณปูและคุณหาญก่อนเลยนะคะ ในยุค 90 นะคะ คงไม่มีใครปฏิเสธว่าไม่รู้จักคุณปูมัณฑนาแน่นอนค่ะ เพราะส่วนตัวแม่เองแม่ก็รู้จักค่ะ เพราะอยู่ในยุค 90 เหมือนกัน คุณปูมัณฑนานะคะ เข้าสู่วงการในครั้งแรกปี 2540 ค่ะ ด้วยการประกวด Miss Thailand World ค่ะ และได้เข้ารอบใน 10 คนสุดท้ายค่ะ ต่อมานะคะ ได้เข้าประกวดในเวทีนางสาวไทยค่ะ ในปี 2541 ค่ะ ตำแหน่งรองอันดับ 2 และขวัญใจช่างภาพด้วยนะคะ จากนั้นก็ได้เซ็นสัญญากับช่อง 7 มีผลงานให้ทุกคนชมมากมายไปจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ ค่ะ คุณปูมัณฑนานะคะ ได้มีผลงานฝากไว้กับช่อง 7 มากกว่า 50 เรื่องเลยนะคะ แล้วเรื่องล่าสุดก็คือของปีนี้เลยค่ะ 2567 นะคะ เรื่องไร้เดียงสาค่ะ ส่วนเรื่องราวความรักนะคะ คุณปูมัณฑนาก็ได้แต่งงานกับคุณหาญหิมะทองคำค่ะ เมื่อปี 2545 ค่ะ แล้วได้มีลูกด้วยกันถึง 3 คนค่ะ ส่วนทางด้านสามีคุณปูมัณฑนานะคะ ก็คือคุณหาญหิมะทองคำ อดีตนักแสดงชื่อดังช่อง 7 เหมือนกันค่ะ ก็ได้มีงานให้เหล่าแฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพักระยะหลังคุณหาญก็ได้เปลี่ยนเส้นทางมาทางด้านการเมืองแทนในสังกัดพรรคไทยรักไทยค่ะ ได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะคะ ในเขตวังทองหลางค่ะ และรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ในรัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์ค่ะ แต่ในช่วงพักระยะหลังๆนะคะ คุณหาญก็ไม่ค่อยได้แสดงหนังแล้วค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะไปทางด้านการเมืองมากกว่าค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูส่วนของเจ้าหนี้บ้างนะคะ ซึ่งแม่ขอแนะนำทั้งหมด 2 คนค่ะ คนแรกนะคะ คุณลูกหมีรัศมีค่ะ ซุปเปอร์โมเดลตัวแม่นะคะ ที่กวาดมาแล้วทุกบทบาทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนางแบบนักแสดงนะคะ รวมถึงเคยเป็นอดีตนักทีมชาติของบาสเกตบอลด้วยค่ะ เก่งมากๆเลยอะ เรียกว่าทำอาชีพมารอบด้านเลยนะคะ และปัจจุบันคุณลูกหมีได้เปิดสถาบัน VR Model นะคะ เป็นสถาบันสอนบุคลิกภาพ ซึ่งได้สอนคนมาเยอะมากค่ะ มีทั้งดารานักแสดงนะคะ นางแบบไฮโซ หรือไม่นักการเมืองชื่อดังหรือบุคคลทั่วไปนะคะ คุณลูกหมีก็รับสอนหมดเลยค่ะ ซึ่งมีลูกศิษย์นะคะ เรียกว่าหลากหลายรุ่นหลากหลายประเภทเลยค่ะ เธอเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในเบื้องหลังความสำเร็จของคนมากมายค่ะ ที่เคยผ่านเข้าคอร์สของเธอนะคะ อย่างเช่นคุณใหม่ดาวิกาค่ะ คุณไอซ์สรุชานะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในปี 2017 ค่ะ หรือแม้กระทั่งคุณโก้อารยะนะคะ เป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในปี 2019 ค่ะ คุณลูกหมีนะคะ เคยสมรสกับคุณหลุยราชันนะคะ แต่ตอนนี้คุณลูกหมีก็เป็นซุปเปอร์มัมนะคะ คุณแม่ลูกสองค่ะ ที่ขึ้นแท่นซุปเปอร์โมเดลตัวแม่ที่ท็อปสุดๆเลยค่ะ คู่กรณีของคุณปูมัณฑนานะคะ อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นตัวตึงมากๆเลยค่ะ คงหนีไม่พ้นกับคุณลิเลียนเหงียนค่ะ หลายคนนะคะจะรู้จักเธอในชื่อว่าไฮโซลิลลี่ค่ะ นักธุรกิจสาวชาวลาวนะคะ แต่มีเชื้อสายเวียดนามค่ะ ก่อนที่จะอพยพมาอยู่ที่ประเทศไทยตั้งแต่ 8 ขวบนะคะ ปัจจุบันนะคะ คุณลิลลี่ได้เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ หลังจากได้เลิกลากับไฮโซมหาเศรษฐีท่านหนึ่งค่ะ คุณลิลลี่นะคะ ได้เดินสายประกวดนางงามค่ะ จนคว้ามงกุฎ Grand Beauty Legends International 2021 มานะคะ สำหรับคุณลิลลี่เหงียนนะคะ เคยเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตกเป็นข่าวดังก่อนหน้านี้ ที่ถูกคุณเอิร์กเลเดเลอร์นะคะ โกงเงินไปกว่า 40 ล้านบาทค่ะ และล่าสุดนะคะ เธอได้ไปออกรายการโหนกระแสค่ะ ซึ่งเป็นรายการที่ทำให้เธอโด่งดังในชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวค่ะ พอด้วยความที่เธอเป็นคนน่ารักและก็เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ แล้วเธอโดนหลอกมาหลายครั้งแล้วค่ะ เพราะว่าด้วยความที่อยากเป็นดาราค่ะ และเธอได้พูดกับคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ว่าคุ้มมากๆที่เธอมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับการจ่ายเงิน 500,000 ที่โดนคุณปูมัณฑนาโกงไปนะคะ มันทำให้เธอได้โด่งดังและทำให้เธอได้เป็นที่รู้จักค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะทำให้คนรู้จักเธอในภาพลักษณ์คุณลิลลี่มากขึ้นค่ะ แล้วก็ชมเธอว่าเธอน่ารักมากๆค่ะ เรียกได้ว่าคุณลิลลี่นะคะ สวยแซ่บครบเครื่องจริงๆค่ะ โอเคนะคะ เราก็ได้มาคุยเรื่องที่มาที่ไปของตัวละครแต่ละคนแล้วนะคะ ว่าเจ้าหนี้และลูกหนี้แต่ละคนเป็นใครบ้างค่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เรื่องราวทั้งหมดตอนนี้มันเป็นยังไงกันนะคะ คุณลูกหมีนะคะ ได้เจอคุณปูมัณฑนาครั้งแรกที่สนามตีกอล์ฟค่ะ แล้วด้วยความที่ชอบตีกอล์ฟเหมือนกันนะคะ ก็เลยทำให้สนิทและรู้จักกันได้สักพักหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ คุณปูก็ได้โทรไลน์มาหาคุณลูกหมีค่ะ และได้บอกว่าอยากร่วมทำธุรกิจด้วยกันไหม โดยเพื่อนของคุณปูนะคะ ได้ทำธุรกิจขายกระเป๋าแบรนด์เนมค่ะ อยากให้คุณลูกหมีนะคะ มาร่วมลงทุนด้วยกัน เพื่อที่จะได้เอาไปดูแลพ่อแม่ได้นะคะ โดยการคุยครั้งนี้นะคะทำให้คุณลูกหมีนะคะ เชื่อใจ และโอนเงินไปในก้อนแรกจำนวนเงิน 150,000 บาทค่ะ ต่อมานะคะ หลังจากนั้นก็ได้มีการโอนเงินไปไปมาๆแบบนี้อีกหลายต่อหลายครั้งนะคะ จนยอดจำนวนเงินมากถึง 4 ล้านบาทค่ะ แต่ว่าคุณลูกหมีก็ได้เงินคืนมาทั้งหมด 2,600,000 บาทนะคะ และสุดท้ายนะคะ คุณลูกหมีก็เริ่มเอะใจจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ คุณลูกหมีได้ไปเดินแบบที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ และระหว่างที่แต่งหน้าอยู่นั้น ก็ได้มีเพื่อนนางแบบด้วยกันมานั่งพูดคุยกับคุณลูกหมีนะคะ แล้วได้เตือนคุณลูกหมีเกี่ยวกับดาราปอท่านนี้ค่ะ ว่าให้ระวังตัวไว้ เพราะว่ามีนางแบบหลายคนได้โดนเช่นกันค่ะ จากนั้นนะคะ คุณลูกหมีก็ได้พยายามเกลี้ยกล่อมนะคะ แล้วขอความเห็นใจจากคุณปูมัณฑนาค่ะ แต่ก็ยังมีการไปทานข้าวกันเหมือนเดิม ไปตีกอล์ฟหรือว่าไปทำบุญด้วยกันอยู่นะคะ แล้วก็คุณลูกหมีก็แสดงความเห็นใจนะคะ ให้คุณปูมัณฑนาได้เห็นอย่างเช่นว่ารถเสียก็ไม่มีเงินซ่อมนะคะ ต้องนั่งแท็กซี่ตลอด 3 เดือนเลยค่ะ หรือไม่ก็คือได้แจ้งกับคุณปูไปนะคะว่าเงินที่ให้กับคุณปูไปนั้นคือเงินเก็บที่ทำประกันตลอด 20 ปีที่เขาทำมาเลยนะคะ ก็คือเป็นเหมือนอารมณ์ว่าเงินก้อนสุดท้ายแล้วก็อยากได้คืนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ คุณปูนะคะก็ได้ให้เช็คกับคุณลูกหมีมาค่ะ ซึ่งสามารถออกเงินได้วันที่ 1 มกรานะคะที่ผ่านมา แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเงินไปเข้าแบงค์นะคะ เช็คก็เด้งเหมือนเดิมค่ะ คุณลูกหมีก็ค่อนข้างเสียใจมากๆเลยค่ะ จนวันที่ 2 มีนาคมนะคะ คุณลูกหมีก็ได้ขอร้องคุณปูนะคะ ให้ทำสัญญาเงินกู้กันเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งคุณปูก็ยอมทำให้นะคะ หลังจากนั้นผ่านไปอีกเดือนนึงค่ะ เดือนเมษายน คุณลูกหมีรู้สึกว่าน่าจะไม่ได้เงินคืนแล้วค่ะ เพราะว่าการคืนซึ่งล่าช้ามากๆ แล้วก็ไม่ค่อยตรงตามที่กำหนดเอาไว้ คุณลูกหมีเลยตัดสินใจไปที่สน.ทองหล่อค่ะ เพื่อแจ้งความ พร้อมทั้งมีหมายเรียกไปถึงคุณปูนะคะ รอบแรกคุณปูก็ไม่มาค่ะ จนเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ เป็นหมายเรียกรอบที่ 2 ค่ะ ถ้าคุณปูไม่มาอีกก็คือจะโดนหมายจับนะคะ แต่ว่าวันที่ 20 สุดท้ายคุณปูก็ไม่มาเหมือนเดิมค่ะ แต่คุณปูให้เหตุผลว่าป่วยเข้าโรงพยาบาลเพราะเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ ในวันนั้นเองนะคะ นอกจากคุณลูกหมีนะคะ ยังมีเหยื่อของดาราปอกว่าอีก 7 คนเลยค่ะ ที่เข้ามาในสน.ทองหล่อนะคะ มูลค่าความเสียหายกว่า 16 ล้านบาทเลยค่ะ โดยหนึ่งในนั้นก็คือคุณลิลลี่เหงียนนะคะ นักแสดงสาวชาวเวียดนามค่ะ ที่โดนไปกว่า 6.7 ล้าน 6.7 แสนบาทค่ะ โดยเรื่องราวของคุณลิลลี่นะคะ ได้รู้จักกับคุณปูมัณฑนาจากเพื่อนอีกท่านหนึ่งค่ะ โดยการไปทานอาหารญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นเพียงแค่ 1 วันค่ะ คุณปูก็ได้โทรหาคุณลิลลี่ โดยการขอยืมเงินจำนวน 500,000 บาทค่ะ โดยอ้างว่าเพื่อนของคุณปูต้องการไปหมุนธุรกิจนะคะ โดยคุณปูจะเป็นคนรับประกันและค้ำให้กับเพื่อนของเขาเองค่ะ โดยเรื่องราวของคุณลิลลี่นะคะ ได้รู้จักคุณปูผ่านเพื่อนท่านหนึ่งค่ะ จากการไปทานข้าวด้วยกันนะคะ จากนั้นเพียงแค่1วันค่ะ คุณปูได้โทรศัพท์มาขอยืมเงินคุณลิลลี่เป็นจำนวน 500,000 บาทค่ะ โดยให้เหตุผลว่าเพื่อนของคุณปูต้องการจะหมุนเงินในทางธุรกิจนะคะ แล้วก็คุณปูจะเป็นคนค้ำประกันให้กับเพื่อนเองด้วยค่ะ ด้วยความที่คุณลิลลี่มองเห็นว่าคุณปูนะคะ เป็นดาราชื่อดังนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักค่อนข้างมากค่ะ ทำให้คุณลิลลี่เชื่อใจ แล้วอีกทั้งคุณลิลลี่อยากเป็นดาราดังค่ะ เราคิดว่าการช่วยเหลือคุณปูครั้งนี้อาจจะทำให้คุณลิลลี่ได้เป็นดาราดังได้ค่ะ ก็เลยยอมให้เงิน 500,000 ไป โดยที่รู้จักกันแค่วันเดียวนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มีการยืมอีก 300,000 บาทค่ะ ซึ่งคุณลิลลี่ก็ให้ 300,000 บาทเลยนะคะ รวมทั้งหมดกว่า 800,000 บาทค่ะ แล้วคุณปูก็แจ้งอีกด้วยว่าเงินที่ให้ไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีดอกให้ด้วยนะคะ จนเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ คุณปูและคุณลูกหมีก็ได้ไกล่เกลี่ยกันสำเร็จค่ะ จากยอดหนี้ 2 ล้านบาทนะคะ ลดลงเหลือ 1.4 ล้านบาท ซึ่งคุณลูกหมีก็โอเคนะคะ ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่มีจุดแตกหักอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ตรงที่ว่าคุณหาและคุณปูได้พูดว่า แล้วสิ่งที่ทำให้เขาเสียหายจะแก้ไขให้เขายังไง จะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นยังไง เพราะว่าคนในสังคมตอนนี้มองเขาเสียหาย และคุณลูกหมีได้ออกรายการโหนกระแสก็ได้แจ้งว่าคุณหาญได้พูดว่าจะพูดยังไงให้คุณหาญพอใจนะคะ แล้วคุณหาญพูดด้วยอีกว่า คุณหาญสามารถไปกดเงิน 1.4 ล้านให้เลยได้นะคะ ตอนนี้ แต่แค่ไม่สะดวกจ่ายตอนนี้ค่ะ ไม่โอเคกับสิ่งที่คุณลูกหมีได้ทำขึ้นค่ะ การไกล่เกลี่ยนะคะ ก็ไม่เป็นผลสำเร็จค่ะ เพราะว่าคุณหาญกับคุณปูบอกว่าคุณลูกหมีทำให้เขาเกิดภาพลักษณ์เสียหายเสื่อมเสียวงตระกูลนะคะ ที่เขาสร้างสมมา และเขาก็แจ้งอีกนะคะ ว่าเขาว่ารวยมาก มีเงินเป็นร้อยๆล้าน สิบๆล้าน มีที่ดินเยอะมากๆ ทั้งเชียงใหม่ทั้งกรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าการที่ทำให้เขาเสียชื่อเสียงวงตระกูลจะแก้ไขให้เขายังไง และสุดท้ายนะคะ ความน่าตกใจก็คือว่าลูกหนี้ค่ะ ก็ได้ไปฟ้องเจ้าหนี้เกี่ยวกับโทษฐานหมิ่นประมาทค่ะ คือเอาจริงคือแม่งงมาก แล้วก็แบบ คือคนละเรื่องกันหรือเปล่าอะระหว่างคืนเงินกับให้ทำให้เสียหายอะไรประมาณนี้แค่รู้สึกว่าแบบเอ้ยก็จ่ายเขาไปสิ ใช่ไหมอะซึ่งชาวเน็ตนะคะก็ทัวร์ลงฉ่ำเลยค่ะไม่ได้ทัวร์ลงฉ่ำที่เจ้าหนี้นะคะ ลูกหนี้ค่ะโดนทัวร์ลงฉ่ำเลยค่ะก็คือว่าเขาก็แค่รู้สึกว่าแบบเอ้ยเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวยแล้วทำไมไม่จ่ายไหนบอกว่ากดเงินให้ทันทีได้แต่ทำไมไม่จ่ายไม่สะดวกจ่ายอะไรไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงนะคะก็ยังมีดาราอีกหลายท่านก็ได้ออกมาคอมเมนต์ในเรื่องเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นคุณอั๋นภูวนาถนะคะได้ออกมาพูดว่าจะแถลงออกรายการจะพูดกันไปถึงไหนจะสาธยายถึงหนี้และบอกคนอื่นมากมายไปทำไมว่ามีทรัพย์สมบัติที่ดินกี่ไร่ต่อกี่ไร่จะและไม่จนเพราะปัญหาไม่ได้อยู่ที่เงินค่ะปัญหาอยู่ที่นิสัยการใช้เงินมากกว่าหรือคุณแพรรี่ไพวันนะคะก็บอกว่ากินหรูอยู่สบายแต่ไม่จ่ายหนี้มันมีอยู่ทางเดียวที่ทวงศักดิ์ศรี ให้กับเราได้ก็คือการใช้หนี้ค่ะ จริงๆยังมีข้อความอีกเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาออกมาพูดจนหมดค่ะ เอาจริงๆแม่ก็เคยมีประสบการณ์นะคะ ซื้อคอนโดที่หนึ่งค่ะ แล้วก็จ่ายเงินไปให้แล้วนะคะ กว่า 400,000 บาท แต่สุดท้ายคือคอนโดอ่ะ ก็แบบ สร้างไม่เสร็จอ่ะ ไม่สร้างเลยอ่ะ มีวัวมากินหญ้าอยู่ใต้คอนโดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทวงถามเนี่ยค่ะ ว่าเราจะคืนเงินหรือเยียวยาเรายังไง คือเราก็อยากได้เงินคืนอ่ะ เพราะว่าเราแบบจ่ายไป 400,000 มันก็เยอะอะไรเงี้ย ลูกหนี้นะคะ ก็คือเจ้าของคอนโดเนาะ ก็ได้บอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายให้ เดี๋ยวจะจ่ายให้ ก็คือผ่อนผัน ผ่อนผันไป สุดท้ายก็คือไม่ยอมจ่ายนะคะ คืออย่างเคสคุณลูกหมีอะ ก็เอาจริงๆอะ ก็เข้าใจความรู้สึกอะของคนแบบเสียเงินไปอะ เราไม่ได้คืน เราก็แบบอยากได้ แล้วเอาจริงๆ สมัยเนี้ยกฎหมายก็ค่อนข้างลำบากนะคะ มันดูเหมือนเอื้อให้กับลูกหนี้ค่อนข้างเยอะ อย่างเช่น ต้องทวงหนี้ในเวลาทำงานเท่านั้น ห้ามทวงหนี้นอกเวลาทำงานอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ยังไม่รวมกับห้ามประจานอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบบางทีอะเราจะรู้สึกเหมือนเราอึดอัดใจอะ เรารู้สึกว่าเฮ้ย แล้วเงินที่ตอนเขามาขออะ คือให้ได้ไปง่ายๆ แล้วพอทวงอะก็ยาก แบบลูกหนี้อารมณ์แบบไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอะ เราใช้ชีวิตปกติเราก็รู้สึกเหมือนกันนะ ตอนนี้นะคะ เรื่องการยืมเงินเนาะ มันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างลำบากใจอะ แต่ส่วนตัวแม่นะคะ ถ้ามีเพื่อนหรือใครที่รู้จักมายืมเงินนะคะ อันดับแรกก็คือจะคิดเลยว่าไม่หวังจะได้เงินคืนนะคะ สมมติเพื่อนยืม 10,000 ถ้าเรามีให้ 10,000 ก็คือให้ไปเลยอะค่ะ หรือไม่ก็คือเอาเท่าที่เราอะรู้สึกว่าเราไหว อย่างเช่นมี 10,000 ใช่ไหมคะ ก็ให้ไปสัก 2,000 หรือ 3,000 แล้วบอกเพื่อนเลยว่าให้ไปเลย ไม่ต้องเอามาคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีอะมันจะเป็นความรู้สึกทางใจว่าเราไม่ต้องไปหวังเงินคืนจากเขาอะค่ะ ก็สบายใจกว่า และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือมิตรภาพค่ะ มันก็ยังคงอยู่ เรื่องราวก็ค่อนข้างบานปลายไปค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่าส่วนตัวแม่นะ แม่ก็คิดว่าแบบ คือเราเป็นหนี้เราก็ต้องคืนหรือเปล่าอะไรเงี้ย เรื่องศักดิ์ศรีที่โดนว่าไปก็อีกเรื่องนึง มันคือคนละประเด็นกัน ถ้าเรามองตาม logic นะ 1 2 3 อะไรประมาณนี้ค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องราวเรื่องนี้นะคะ ก็ต้องมาดูว่าจะจบกันยังไงในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ค่ะ เขาจะมีนัดไกล่เกลี่ยกันอีกรอบนึง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะบานปลายไปอีกหรือเปล่านะคะ เป็นยังไงบ้างคะ การสรุปแบบบ้านๆของคุณแม่ขี้เผือกคนนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลตกหล่นก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย